ตอนแรกอะหนูได้มีสิทธิ์เลือกน้องๆ Gen ห้าเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย ตอนแรกอะเราเคยรู้สึกว่าเอ้ยสาวน้อยน่าจะเหมาะกับ ซี จี เอ็ม มากๆมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้แบบเราดีใจมากที่เราได้สาวน้อยมาอยู่ บี เอ็น เค Gen ห้าก็ตอนนี้มีแค่น้องสาวน้อยคนเดียวที่มาขึ้นนะคะ ก็มาให้กำลังใจน้องสาวน้อยกันเถอะ อยากชื่นชมสาวน้อยมากๆ เป็นเด็กที่เก่งมากๆจริงๆ อันนี้หนูได้คุยเปิดใจกับสาวน้อยมาแล้วด้วย หมายถึงว่าเคยคุยกับสาวน้อยเรื่องที่ทำไมถึงเข้ามาเป็น บี เอ็น เค แล้วทำไม passion ของสาวน้อยมันถึงแรงมากๆจริงๆ แล้วแบบแรงมากแบบที่หนูอะสัมผัสได้แบบโคตรๆอะทุกคน คือสาวน้อยเป็นคนที่ตั้งใจทำมากแล้วเขามี passion กับสิ่งที่เขาจะทำอยู่ตรงนี้ เขาแบบรู้โฟกัสเขาว่าแบบเขาต้องทำอะไรบ้างอะเพราะว่าตัวสาวน้อยเองอาจจะเคยเป็นไอดอลมาอยู่แล้ว ก็เลยรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้าง หรือว่าเราเคยแบบว่าเจอปัญหาอะไรหลายๆอย่างมาอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าสาวน้อยเป็นเป็นคนหนึ่งเลยแหละ คนหนึ่งคนเดียวเลยแหละ ที่แบบว่าคนหนึ่ง ใช้คำผิดคนนึงเลยแหละที่แบบว่ามีไฟในตาเยอะมากๆแล้วแบบยื่นเข้าหาโอกาสทุกอย่างจริงๆแล้วก็ทำทุกๆโอกาสออกมาได้ดีมากๆจริงๆเราแบบอยากชื่นชมน้องมากๆคือไม่อยากพูดเยอะแล้วก็แต่ว่าก็อยากส่งกำลังใจให้สาวน้อยมากๆจริงๆเพราะว่าสาวน้อยแบบว่ารับงานเยอะมากๆจริงๆจากแบบโอกาสที่เรายื่นให้แต่น้องไม่เคยแบบว่าไม่เคยแบบว่าทอดทิ้งมันเลยแบบขอบคุณน้องมากๆที่แบบให้เกียรติเรามากๆจริงๆอย่างเงี้ยเราดีใจมากๆที่ที่แบบ บี เอ็น เค มีคนแบบสาวน้อยเข้ามาเราชอบคนที่มี passion ในในการทำงานมากๆเพราะว่า passion มันจะขับเคลื่อนการทำงานได้ดีสายตาหรือทุกๆอย่าง feeling ทุกอย่างมันจะขับเคลื่อนจริงๆเรารู้สึกว่าเราเจอ เจอคนเนี้ยที่แบบเราทำงานด้วยแล้วเราแบบ happy มากๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกอะหนูได้มีสิทธิ์เลือกน้องๆ Gen ห้าเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยตอนแรกอะเราเคยรู้สึกว่าเอ้ยสาวน้อยน่าจะเหมาะกับ ซี จี เอ็ม มากๆมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบเราดีใจมากที่เราได้สาวน้อยมาอยู่ บี เอ็น เค เราอันนี้เคยพูดกับน้องแล้วเหมือนกันเคยเคยเล่าให้น้องฟังแล้วเหมือนกันว่าแบบเรารู้สึกยังไงแล้วเปิดใจให้น้องฟังเหมือนกันว่าเราเคยรู้สึกยังไงแต่ตอนนี้เราแบบรู้สึกแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกแบบคือถ้าวันนั้นเราไม่ได้น้องมาเราแบบเสียใจมากๆแน่นอนแล้วแบบเราดีใจมากที่เรามีน้องในวันนี้อะไรเงี้ยก็ได้คุยกับสาวน้อยได้ทักไปขอบคุณสาวน้อยแล้วมากๆจริงๆอะไรเงี้ยคือเขาเป็นตัวอย่างหนึ่งคนที่ที่เราแบบชื่นชอบมากๆแล้วเรารู้สึกว่าเขาคือคนที่ทำให้เรามี passion ในการทำงานต่อเหมือนกันเพราะว่าเราเจอ คนที่แบบใช่เราเจอคนที่แบบไม่ได้ยืนไม่ได้ยืนรอโอกาสอะแต่ว่าน้องวิ่งเข้าหาโอกาสจริงๆแม้กระทั่งแบบซิงสิบเจ็ดเองที่แบบเอ้ยตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเออน้องติดเร็วเกินไปหรือเปล่าแบบน้องยังไม่ได้เดบิวต์เลยนะแบบน้องติดแล้วอะไรเงี้ยแต่น้องอะไม่ได้ยืนรอโอกาสจริงๆว่ะทุกคนจำได้ว่าซิงสิบเจ็ดตอนนั้นอะน้องคือแบบก่อนเข้าคลาสทุกครั้งน้องจะยืนเต้นอยู่ซ้อมก่อนเข้าห้องตลอดอะแล้วนึกถึงภาพเราตอนนั้นที่เราซ้อมถึงตีห้าทุกคนคือไม่ได้แค่ไหนเราก็ต้องทำให้ได้ทุกคน แบบมันโคตร touch อะมันแบบมัน touch เรามากๆแล้วแบบไม่เคยเห็นจังหวะไหนที่สาวน้อยลงมานั่งพักเลยอะมีแต่แบบพอเห็นว่าพี่ๆเขาทำได้แล้วเราก็เลยแบบยืนซ้อมอยู่อย่างนั้นอย่างเดียวอะมันแบบ มัน touch มากจริงๆไม่รู้วันนี้มันเป็นพลังดีๆที่อยากมาแชร์ให้ทุกคนฟังมั้งเกี่ยวกับเด็กสาวคนหนึ่งที่แบบเราเข้าใจเลยว่าแบบว่าการ proof ตัวเองมันไม่ได้ง่ายแล้วก็การที่เราจะได้แต่ละโอกาสมามันไม่ได้ง่ายจริงๆแบบมันต้องสู้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเราคือหนึ่งในคนนั้นที่แบบกว่าเราจะได้แบบขึ้น theater อะคือเราซ้อมถึงตีห้าเราเราแบบยอมนอนไม่กี่ชั่วโมงเพื่อที่แบบว่าเราจะจำท่าได้เราจะแบบเราจะแบบวันที่มาสอบพี่เขาจะต้องเห็นว่าเราเป๊ะแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเลยแบบคือเราไม่อยากพูดถึงความสามารถเพราะว่าความสามารถมันพัฒนากันได้หมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะเก่งหรือไม่เก่งหรือไม่ว่าถึงจุดเนี้ยสาวน้อยจะเก่งหรือไม่เก่งอะแต่สุดท้ายแล้วคือเขาพยายามอะเขาแบบเขาสู้มากอะทุกคนเราเลยอยากไปแชร์ให้ฟังเผื่อใครที่แบบว่ากำลังทำงานอยู่หรือว่ากำลังแบบเจอประสบปัญหาอะไรใดๆอยู่อะไรเงี้ยจริงๆเราเรารู้สึกว่าไม่มีใครเก่งกว่าใครในโลกใบนี้แล้วก็ไม่มีคำไหนที่จะมาวัดได้ว่าคุณเก่งหรือไม่เก่งแต่ถ้าคุณมั่นใจในตัวเองจนคุณแบบลืมคำว่าแบบคำว่าแบบว่าความเก่งมันมันไม่ได้มีที่สิ้นสุดนะอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าหยุดพยายามในตัวเองคุณอย่าหยุดหาอะไรใหม่ๆให้ตัวเองทำหรือคุณอย่าหยุดอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆมัน แม่งสำคัญจริงๆโอ้ยดูเป็นพูดคำหยาบแต่ว่าแบบมันคือสาวน้อยสะท้อนอะไรกลับมาให้หนูเห็นเยอะมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆแบบคือก็ปรับไปใช้กับ บี ที เหมือนกันว่าแบบแม่งไปสุดได้มากกว่านี้หมายถึงว่าที่เราเห็นที่เราเคยทำมันอาจจะเราคิดว่ามันสุดแล้วแต่ว่ามันเป็นมันไปได้มากสุดๆจริงๆแบบหนูอาจจะดูเป็นคนแบบว่าแก่แล้วหรือเปล่านั่งแชร์เรื่องอะไรแบบนี้แต่อาจจะเพราะว่าช่วงนี้อ่านหนังสือด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าวันไหนคือวันดีๆของเราแล้วเราอยากแชร์เรื่องราวดีๆอ่ะเราเจอเรื่องราวดีๆมาเราอยากแชร์เรื่องราวดีๆเราก็อยากมาแชร์ให้กับคนที่เรารักฟังเขาจะได้ได้อะไรดีๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนที่วิ่งหาโอกาสหาได้ยากจริงๆทุกคนอยากให้อยู่กับคนคนนั้นหมายถึงว่าถ้าเราเจอคนแบบนั้นนะอยู่กับคนแบบนั้นอย่าวิ่งออกจากเขาหรืออย่าคิดว่าเขาแบบเวอร์หรืออย่าคิดว่าเขาแบบอุ้ยทำอะไรแบบเวอร์ไปเปล่าหรือว่าแบบอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแบบอยากให้อยู่กับเขาไว้ถ้าคุณอยู่กับพลังดีๆถ้าคุณอยู่กับคนที่มี passion เยอะๆอ่ะคุณเองจะมี passion เยอะๆด้วยอย่างตัวหนูเองอ่ะหนูชอบทำงานกับคนที่มี passion เยอะๆหรือคนที่แบบไม่หยุดอยู่กับที่อ่ะเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าแบบโหเราใจฟูอ่ะเราแบบโหถ้าเขาเราเราชอบอยู่กับคนที่ทำอะไรแล้วทำสุดใส่สุดอ่ะสมมติว่าเต้น บอกเต้นร้อยชีคนนี้เต้นล้านเลยหนูชอบอยู่กับคนแบบนี้มากเพราะว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราแบบอยากที่จะไปต่ออีกอะเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขายังไปต่อได้ขนาดนี้เลยทำไมเราถึงจะไปต่อไม่ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยคือแค่อยากแชร์ให้ฟังเฉยๆจริงๆนะแบบแบบอย่างอย่างสาวน้อยช่วงนี้ก็มีเดบิวต์ที่ต้องแบบฝึกฝนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้ว่าแบบน้องอะเอาเวลามาขึ้นตรงเนี้ยให้เราด้วยซ้ำแล้วน้องอะต้องขาดเรียนขาดซ้อมเต้นของคลาสเจนห้าเองแต่เรารู้แล้วเราเชื่อมากว่าคนแบบสาวน้อยอะทำการบ้านอะคือต่อให้น้องจะขาดอะไรไปแต่น้องอะจะทำการบ้านเพิ่มสองเท่าจริงๆอันนี้พูดเหมือนอวยน้องแหละอย่าให้สาวน้อยมาได้ยินนะ <laughs> แต่แบบว่าจริงๆเราเราเชื่อเราเชื่อมั่นในตัวน้องมากๆเป็นหนึ่งคนที่ถ้าพูดจริงๆว่าถ้าน้องเข้ากับ บี ทรี ก็คงอยากให้น้องได้มาอยู่เหมือนกันถ้าน้องเข้ากับทีมนะหมายถึงว่าหนูไม่ได้ปักหลักว่าอยากได้น้องเข้ามาหรืออะไรอย่างงี้แต่แบบถ้าน้องแบบ perform ทั้งสอง stage ออกมาแล้วแบบเรารู้สึกว่าน้องเข้ากับ บี ทรี มากกว่าเราก็อยากได้น้องมาอะไรอย่างเงี้ยอะยังไงก็ฝาก stage บี ทรี ด้วยค่ะบอกเลยว่าสนุกมันแน่นอนเพราะว่ารอบ run through ล่าสุดที่เพิ่งซ้อมมาล่าสุดคือซ้อมกับชุดด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมัน joy จังวะมันสนุกอะสำหรับหนูคือหนูสนุกมากตอนขึ้น stage คือหนูสนุกมากมันแบบปล่อยสุดมันเล่นสุดจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนมาดูเอางี้ลองมาดู stage แรกดูก่อนถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูต่อแต่ถ้าชอบรู้สึกว่ามันสนุกมันคาใจอะก็ค่อยซื้อรอบสามรอบรอบสองรอบสามรอบสี่ไม่บังคับเลยจริงๆแต่ว่าแต่ว่าบังคับนิดนึงมาดู stage แรกก่อนถ้าไม่สนุกไม่มาดูก็ได้ไม่ต้องซื้อต่อฝากทุกคนส่งเสียงเชียร์ให้พวกเราด้วยนะคะเสียงเชียร์ของทุกคนมีความหมายจริงๆ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.